กูว่า part ที่แล้วกูก็ประหลาดมากพอแล้วนะ part นี้นี่แม่งประหลาดกว่าอีก ตัวแขนขาลาทารอสแต่หัวกูนี่บาลอดโอ้โห กูหาลาทารอสเพจใน low rank ไม่เจอ เอาล่ะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้พ่อผมพี่เอฟจากช่อง FakerZTV นะครับ แล้วกูจะแนะนำตัวเองในช่องกูทำหาอะไรวะเนี่ย จาก part ก่อนแล้วได้ทำการลุยเจ้าแม็กดามาโลมา และตอนนี้ผมก็ได้ทำการขึ้น high rank ไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็กะว่าใช้ชุดลาทารอส low rank ไปก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวขึ้น high rank ระดับสูงๆสุดๆเมื่อไหร่ ค่อยหาชุดลาทารอสระดับ high rank มาใส่ แต่ที่สำคัญคือกูหาลาทารอสเพจใน low rank ไม่เจอแม่งของมันจะ drop ยากไปไหนวะเนี่ย แม่ง drop โคตรยากเลยบอกตามตรง โอกาส 2% กูจับแล้วจับอีกแม่งไม่แตกให้กูสักที ก็ใส่หัวบาลอดไปแทนก็แล้วกัน เรื่อง skill นี่แม่งก็พอใช้ได้อยู่ แต่เรื่องความเท่แม่งติดลบสัสๆเลยงานนี้ และในวันนี้ระหว่างที่ผมกำลังเล่น quest ผมได้ไปเจอ quest Apex Monster ขึ้นมา ซึ่งทางเคคคอมเขาบอกไว้ว่า นี่จะเป็น monster ที่ร้ายกาจกว่า monster ที่เคยผ่านๆมา ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าร้ายกาจขนาดไหนเอาเป็นว่า ไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่า โดนลุมอยู่เลยจ้าตอนนี้โดนลุมแล้ว โอ้โหกำแพงกูพังไปแล้วเรียบร้อยทำไมเพื่อนกูไม่มาสักทีอ๋อสวัสดีเจ้านกยามเย็นด้านบน เอาล่ะสวัสดีขอยิงกันสักหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวกัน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 โอ้โหกันไม่ทัน จนบอสตัวแรกแม่งออกมาแล้วเพื่อนกูสักคนแม่งยังไม่มากันเลยเอารวมร่างกับมึงแล้วเอารวมร่างแล้วรวมร่างแล้วเออมาขอเกาะตัวนี้ทำ damage สักหน่อยอ้าวโอ้โหอย่างนี้สบายแล้วกู มาเลยกูจะขี่กันดั้มสู้กับพวกมึงเองมา เดี๋ยวขอลุยกับนี่ก่อนเลยมา <laughs> ขี่เกสอิซูจิลุยกับเกสอิซูจิว้าวอ้าวเกสอิซูจิเก็บ kill ได้แล้วงานนี้เอ้ยมาเลย เธอทางกระดอนมาลุยกับเกสอิซูจิหน่อย โอ้โหเก็บไป2 kill เลยงานนี้เกสอิซูจิแม่งโคตรบังคับง่ายบอกตามตรงแถมเก็บไป2 kill เลยว่ะวันนี้ ประตูแม่งจะพังแล้วจ้า ประตูแม่งล้าวหมดแล้วมึงอย่าพังประตูกูนะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูอยาก quest fail ตอนนี้ เพื่อนกูแม่งก็ไม่มาสักคนเลยเฮ้ยเดี๋ยวหมากัดอ้าวเฮ้ยชิบหาย ประตูถูกทำลายแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ quest จะไม่ fail เหรอเฮ้ยนึกว่าเราต้องปกป้องประตูนี้จน quest มัน fail อ๋อที่แท้ก็แบบนี้นี่เองมันมีป้อมปราการที่2อยู่มีนาก็ว่ากันแล้วทำไมเขาถึงกั้น monster แค่ชั้นเดียว เรามี2ชั้นท่านผู้ชมนั่นน่าจะเป็นประตูของจริงละเอาละมาเลยโอ้เกตลิงปืนกลนี่ว่าโอ้โหของดีมีน่าให้ลองใช้ part ที่สองเราเอาไปใช้บอกโอ้โหแม่งไอ้นกเวนตะไลเอ้ยแป๊บหนึ่งกูขอใช้อ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ย Apex อาซูลอสแฮะ Apex ซูลอสโอ้ยโอ้แม่งป้อมปราการกูพังเลยนี่คือ Apex monster เหรอคือยังไงกูไม่เคยเจอ Apex monster กว่าเพื่อนมันจะตามมาช่วย Apex monster แม่งก็โผล่มาแล้วเนี่ยขอบใจที่มาช่วยกันละกันมากูขี่เกตวอจิลุยแม่งเลยไปเลยวอจิลูกพ่อฉันเลือกนายเอาละทำการปล่อยทำการ tackle เข้าไปโอ้ damage แม่งเป็นพันอะเหมือนใน Rampage Quest damage ที่เราสร้างให้กับ monster นี่จะสูงมากๆเลยแถม monster ใน quest แม่งก็เลือดโคตรเยอะด้วยแต่ถ้ามากัน4คนแม่งก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกมาพิษมนุษย์ยูโดนมันโดนมันยังโดนมันได้อยู่เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหแม่งปืนใหญ่เสยหัวกูไปเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวจังหวะนี้โอ้โอ้โอ้ชิบหายกูตายก่อนเพื่อนเลยเพื่อนกูขอโทษกูไม่รู้กูนึกว่า Apex Monster มันจะง่ายโอ้โหขอโทษด้วยเพื่อนเหมือนใน Rampage Quest นี้เราจะไม่มีตัวนับการตายนะเมื่อกี้เห็นเพื่อนตายไปคน2คน มันไม่มีตัวนับที่ว่าเราตายได้กี่ครั้งก็ถือว่าเป็นข้อดีก็แล้วกันเอาละตอนนี้ผมรู้แล้วว่าเกาะผมไม่สามารถสู้กับ Apex อสุลอสได้ให้ผมขอยิงช่วยเพื่อนก่อนก็แล้วกันเพื่อนทำ damage แล้วไปชิดไปก่อนก็แล้วกันนะเดี๋ยวรอผมเก็บชุด high rank ให้ได้ก่อนเดี๋ยวค่อยสร้างชุดใหม่แล้วกูยิงไปโดนแบบว่านั่นน่ะ น่าจังหวะนี้น่าจะโดนแหละลุยเลยเพื่อนเดี๋ยวกู support ด้านหลังให้ ไม่ต้องกลัวนะเพื่อนกูอยู่ตรงนี้กูจะคอย support พวกมึงเองขอบใจมากค้อนคุยมาลุมโจมตีไปเลยทุกคนลุยด้วยทั้งหมดที่มีโอ้โหโดนสวยหลังด้านแรกกูแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอหาจังหวะดีไปฟาดมันลงอ้าว อ้าวเพื่อนแม่งลาดกูทำ damage ต้องนานพวกมึงมาเพิ่งมาตอนที่ Apex Monster โผล่ขึ้นมาถือว่าช่วยกูไหมเนี่ยแต่ขอบใจกันละกันที่ช่วยกำจัด Apex อสุลอสไปได้บอกตามตรงถ้าผมมาคนเดียวนี่ผมไม่น่าจะกำจัดมันได้หรอกเพราะว่าเกาะตอนนี้ผมมันต่ำมากๆเลยประมาณเท่ากับ low rank อ่ะ เดี๋ยวรอผมเคลียร์ระดับ high rank สูงให้ได้ก่อนแล้วค่อยเลือกว่าจะเอาทำชุดอะไรดีอาจจะเลือกทำชุด meta เหมือนของเพื่อนๆนะ แล้วเมื่อกี้เพื่อนเหมือนทำชุดแบบโคตรถึกเลยอะชุดของตัวอะไรผมจำไม่ได้ ขอบจุยเพื่อนขอบใจขอบใจขอบจุยขอบจุยขอบใจกันละกัน ดีดีดีหวัดดีหวัดดีเพื่อนหวัดดีหวัดดีขอบใจที่มาช่วยเอาล่ะนี่สุก็เสร็จสิ้น quest สักทีอ้าวนี่คือ
どうにか守りきれたな。
อ๋อ cutscene เกมมา
皆
พวกเราทำได้
よく耐えてくれた。
ตอนนี้หมู่บ้านปลอดภัยแล้ว ดีมากทุกคน
百竜夜行、
The Rampage นี่มันจะเป็นครั้งสุดท้ายใช่ไหม
こたびはいつまで続くのでしょう。
原因がわからん以上何とも言えんでげどもね。
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันก็บอกยากว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้าย
こう言い続けて
พวกเราเตรียมการมานานเพื่อรับมือในช่วง100
早数百年。
ปีที่ผ่านมา น่าสนใจเฮ้ยเสียงตัวอะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ยคือเสียงอะไร นั่นมันอะไรอ่ะพวกมึงก็บอกกูดิอ้าวมันคือ last boss ที่กูต้องสู้ใช่ไหมมันคือ last boss ใช่ไหมบอกกูมา มันคือตัวอะไรอ่ะกูก็ไม่รู้มึงบอกกูดิ อ้าวฮิโนะอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงดูแลเมียกูด้วยเมียกูในอนาคตนะเฮ้ย ฮิโนะเธอเป็นอะไร อ้าวชิบหายร่างทรงเข้าแล้วมึง Where is my queen? Where is my queen? Queen ของฉันอยู่ที่ไหน คืออะไรเป็นคำนิยามศัพท์หรือว่าอะไร เป็นเหมือนคำทำนายจากพวกมิโกะเหรอ Alone Circle อยู่คนเดียวกำลังตามหา monster นั่นกำลังตามหาอะไรบางอย่าง My Queen มันกำลังตามหาตัวเมียอยู่เหรอ เอาจริงดินี่เราต้องสู้กับตัวผู้ตัวเมียพร้อมกันเหมือนกับลาเทียลาทารอสเหรอ ในอนาคตเนี่ยเหรอ เอาละครับและหลังจากที่เราได้ผ่าน cutscene ที่บอกถึงบอสในอนาคตที่เราต้องสู้ด้วย ใน part หน้าผมก็ขอเก็บชุดระดับ high rank ก่อนก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปต่อกัน ก็หวังว่าผมทำชุดที่ถึกกว่านี้ได้นะ แต่ก็คงไม่ใช้เซตนี้แล้วแหละเพราะเป็นเซตระดับ low rank ก็ไปเก็บชุดระดับ high rank มาสู้กันดีกว่า ไม่งั้น part หน้าคงได้ตายบ่อยๆเพื่อนโกรธแน่ๆเลยงานนี้ <laughs> เอาละครับโอเคครับสำหรับ part นี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วย และสำหรับคนที่อยากจะเห็นผมเล่น Charge Blade นะครับ ก็ไว้ part หน้าก็แล้วกัน เดี๋ยว part หน้าผมจะไปทำการสู้กับ บอสตัวนี้ด้วย Charge Blade ก็แล้วกันนะ ผมรักษาสัญญาแน่นอน พอดีว่า part เนี้ยผมทำการอัดมาก่อนแล้วไง แล้วผมค่อยมาอ่านคอมเมนต์ที่หลัง ก็เลย ไม่สามารถจะทำตามที่ทุกท่านต้องการได้ เอาเป็นว่า part หน้าเดี๋ยวจะลุยกับบอสด้วย Charge Blade ก็แล้วกัน สำหรับ part นี้ก็ขอขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนทุกท่าน ไปพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ bye จ้า
ラマサリアロラヒメナトディカフトエアミエレフィアエフレアニアエセリシアラ。